สำหรับหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ทางสวนได้ทำการทดลองบ่ม ในช่วงระยะเวลา ท่ามกลางอากาศหนาวนะครับวันนี้เป็นวันที่ 12 มกราคม ปี 2564 วันนี้ช่วงเช้านะครับพื้นที่จังหวัดสกลนครอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ช่วงเช้านะครับประมาณตี 5ถึง6โมงเช้านะครับ ประมาณ 10 องศา ซึ่งค่อนข้างหนาวจัดเลยรวมทั้งมีลมพัดตลอดเวลานะครับ มีบางท่านนะครับเคยสอบถามว่าการปลูกหญ้าฤดูนี้ปลูกได้หรือไม่นะครับก็สามารถปลูกได้ปกติ แต่ว่าผู้ที่จะทำการปลูกระยะนี้จำเป็นที่จะต้องมีระบบน้ำ นะครับ ซึ่งการปลูก ก็จำเป็นที่จะต้องบ่มก่อนเนื่องจากว่าถ้าเราบ่มแล้วงอกรากเหมือนที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ลักษณะแบบนี้เรานำไปปลูกแล้วเราควบคุม ความชื้นในแปลงปลูกก่อน นะครับอย่าให้ดินแห้งนะครับแล้วดินอย่าร้อนด้วยเพราะเพื่อนๆลองนึกดูนะครับถ้าท่อนพันธุ์หญ้าเราอวบน้ำลักษณะนี้แล้วมีรากอ่อนออกมานะครับ เมื่อเรานำลงเสียบ ลงในแปลงปลูกแล้วดินมันแห้ง ไม่มีความชื้นเลยนะครับ ดินมันจะดูดน้ำออกจากท่อนพันธุ์หมดนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายได้